แม่กลัวใจดีว่าสิแม่กลัวใจร้าย
ทำอะไรอ่ะ
ว่าสิแม่กลัวใจดีว่าสิแม่กลัวใจร้าย
ทำไมต้องใจร้ายด้วยล่ะ
ว่าสิแม่กลัวใจดีว่าสิแม่กลัวใจร้าย
วันนี้มีอะไรกินมั่ง
มีอะไร มี เดี๋ยวแม่หน่อยบอกว่ามีอะไรนะคะให้จำ กับนะคะบอกเลยค่ะ
เอาตาม อยากได้ไข่เจียวสักจานหนึ่งนะ แม่ไม่เอาไข่เจียวเอาไข่ดาว
ไม่ไข่ดาว
ค่ะ อ้าวแม่ค้าเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ค่ะอะไร
แม่ค้า บอมาถึงหลานแม่ค้าเป็นอะไรแม่ค้าปวดฉี่ใช่ไหม
ไม่
ถอดกางเกงเลยค่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นอะไร
มันเป็น ที่ตาม
เป็นขี้จะแตกเหรอ ก็ไปสิคะถอดกางเกงเลย
ไม่
โอ้ยแม่ค้าปวดฉี่ <laughs> แม่ค้าปวดฉี่ <laughs> ตายตายแน่เลยขี้จะแตกแน่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง ไม่แตกเหรอคะ
ไม่แตก
โอ้ยแตกซะเนาะ
แตก
แม่ค้าปวดขี้เหรอ เดินยืนอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่า ขี้จะแตก อ่ะเยี่ยมยิ้มสวยๆหันหน้ามา